สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel On The Bed ครับ ผู้ชายคนไหนที่อยากลองเกี่ยวเบ็ดให้สาวๆดูเนี่ย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไง วันนี้ผมมีวิธีดีๆที่จะมาแนะนำกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้เลยว่าเวลาแฟนคุณช่วยตัวเองเนี่ยเขาทำยังไง และให้คุณเลียนแบบวิธีเดียวกันเวลาที่เขาทำ กับตัวเองนะครับ โดยวิธีที่ดีที่สุดเลยเนี่ยคือคุณต้องขอให้เขาสอนครับ คุณต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคุณก็เก่งเอง เวลาให้เธอสอนเนี่ยคุณก็ให้เธอจับมือของคุณ แล้วก็ทำแบบเดียวกับที่เธอทำนะครับ คุณจะได้รู้ว่าทำแบบไหนเนี่ยเธอถึงจะเสียวที่สุด เมื่อคุณเข้าใจแล้วเนี่ยคุณก็ลองทำดูเอง โดยรักษาจังหวะ ให้สม่ำเสมอแล้วก็คงที่ไปเรื่อยๆครับ ส่วนการเร่งจังหวะให้เร็วขึ้นหรือช้าลงเนี่ยคุณก็ควรทำเมื่อเธอบอก คุณไม่ควรสัมผัสคลิตอริสหรือว่ากดแรงเกินไปนะครับ เพราะอาจทำให้เธอเจ็บได้ สัมผัสแบบแผ่วเบาก็ทำให้เธอเสียวแล้วครับ ส่วนเรื่อง สัมผัส แรงในการสัมผัสเนี่ย คุณค่อยๆเรียนรู้ไปตอนที่เธอสอนได้ครับ แล้วก็ลองถามเธอดู เพราะว่าแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันครับ ขึ้นอยู่กับแฟนของคุณด้วย ตำแหน่งที่ดีเวลาที่คุณจะเกี่ยวเบ็ดให้แฟนคุณเนี่ยคือ ให้คุณนอนหงายขนานไปกับแฟนของคุณเลย หรือว่าให้เธอนั่งตรง ด้านหน้าของคุณนะครับ ตรงวางขาคุณเนี่ย แล้วก็ เอาหลังพิงคุณไว้ เอาหลังพิงหน้าอกคุณไว้นะครับ ส่วนข้อมือคุณควรวางไว้ตรงท้องน้อยของเธอ หรือว่าบริเวณเนินสามเหลี่ยมนะครับ เพราะเวลาที่ผู้หญิงช่วยตัวเองเนี่ย เขามักจะใช้ข้อมือกับนิ้วมือประสานกันร่วมกันไปครับ บางทีผู้ชายเราไม่รู้เราก็ใช้แต่นิ้วมือขยับอย่างเดียว ก็ไม่ได้ทำให้เธอเสียวมากเท่าไหร่ เราควรจะทำเช่นเดียวกับเธอนะครับ และข้อควรรู้ก็คือก่อนที่คุณจะสัมผัสคลิตอริสเนี่ย คุณควรกระตุ้นอารมณ์ของเธอก่อนครับ แล้วก็ สัมผัสที่ส่วนอื่นเธอก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมใหญ่แคมเล็ก ก่อนที่จะมาสัมผัสกับคลิตอริสเนี่ย เพราะว่าถ้าคุณรีบจับคลิตอริสเลยทั้งๆที่เธอยังไม่มีอารมณ์เนี่ย บางทีก็อาจทำให้เธอรู้สึกเจ็บได้ครับ และถ้ามือคุณแห้งอะครับ อย่าเพิ่งไปสัมผัสกับคลิตอริสนะครับ เพราะว่าคลิตอริสเนี่ยเป็นส่วนที่ sensitive มากครับ มันอาจทำให้เธอเจ็บได้ คุณควรจะใช้น้ำลายหรือว่าน้ำหล่อลื่นของเธอเนี่ยชโลมนิ้วของคุณก่อนนะครับ ส่วนตำแหน่งที่ผมแนะนำให้ ทำเนี่ยก็คือ มันจะมีข้อดีของมันอยู่คือ การที่เราได้วางแขนไว้บนตัวเธอเนี่ย ทำให้เราเนี่ยรับรู้ถึงปฏิกิริยาการตอบสนองของเธอนะครับ แล้วคุณก็จะสามารถใช้อีกมือหนึ่งกระตุ้นส่วนอื่นของเธอได้ด้วย ส่วนข้อควรระวังเลยคือ คุณควรตัดเล็บให้สั้นแล้วก็ตะไบเล็บให้เลี่ยมครับ เพื่อป้องกันเล็บเราเนี่ยไปข่วนเธอทำให้เธอเจ็บได้ แล้วก็ควรจะรักษาความสะอาดของมือแล้วก็เล็บด้วยครับ อย่าให้มีสิ่งสกปรกอยู่ในซอกเล็บนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ครับ ใครถูกใจคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือข้อซักถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็เซ็กส์นะครับ สามารถ inbox เข้ามาถามผมได้ที่แฟนเพจ On The Bed นะครับ สวัสดีครับ